วันนี้มีปลาเสือนะครับ พอดีเด็กๆเขาตกมา ตอนแรกกะจะเอามาใส่มาตู้นะครับ จะมาใส่ตู้เลี้ยงปลานะครับ นี่ครับ ได้มาเยอะซะด้วยนะครับ แล้วก็แป๊บเดียวนะครับ ตาย ตอนแรกกะว่าจะเอามาใส่ตู้นะครับ ยังไม่ออกจากที่ที่ตกมาเลยนะครับ ตายหมดนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเอามาทอดกินดูนะครับ ก็ขอดเกล็ดออกก่อนนะครับ มาดูนะครับ ปลาเสือพ่นน้ำ มันจะกินได้ไหม รสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ ไหนๆก็ตกมันมาแล้ว ไหนๆก็ตกมันมาแล้วมัน ไม่รู้ว่ามันจะกินได้หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่เคยกิน แต่คิดว่ามันน่าจะ เนี่ยครับ รสชาติมันน่าจะใกล้เคียงกับปลาสลิดนะครับ ดูจากตัวมันแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดเกล็ด ขอดเกล็ดแล้วก็ควักไส้ออกนะครับ นะครับ ขอดเกล็ดออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวผ่าท้องนะครับ ไม่ต้องบั้ง หรือว่าจะบั้งดี ไม่ต้องบั้งก็ได้ มันตัวบางๆเอง เดี๋ยวลองดูครับ เดี๋ยวผ่าท้องแล้วลอง หรืออาจจะบั้งนิดหน่อย ให้น้ำหมักมันเข้าไปในตัวมันได้นะครับ <laughs> ผมก็ไม่เคยลองนะครับ เด็กๆก็ตกมาแล้วก็ตกมาแล้วไม่ทำนะครับ มันตาย ตอนแรกจะเอามาใส่ตู้นะครับ ให้มันตาย ไม่รู้จะไปทำอะไร ถ้าเอาไปทิ้งก็เสียดายมันนะครับ เยอะอยู่นะครับ เป็น 10 ตัวเลยนะครับเนี่ย น่าจะเป็น 10 ตัว เดี๋ยวควักไส้มันออกแล้วก็ มันจริงๆแล้วมันไม่ค่อยมีไส้เท่าไหร่ อุ้ย ไข่ด้วยเว้ย อุ้ย มันมีไข่ด้วยทุกคน
ไหนไข่
นี่ไงลูก อื้อหือ มันมีไข่ปลาด้วย อ่ะ บั้งนิดหน่อยครับ
เดี๋ยวบั้งนิดก่อน
บั้งนิดหน่อยนะครับ ทอดปลาเสือ น่าจะไม่มีใครลองนะครับ เนี่ย นี่ผมตกมาแล้ว ถ้าจะเอาทิ้งก็เสียดายครับ เดี๋ยวลองดู เนี่ย โอ้โห ไข่ทั้งนั้น เนี่ย ดูครับ ไข่นะนี่ นี่ ไข่มัน นี่ก็ไข่ อุ้ย ลืมบั้ง อื้อหือ ถ้าตัวใหญ่เนี่ยต้มยำได้ครับ หลังจากที่ควักไส้เสร็จนะครับ ก็นี่ครับ ง่ายๆเลย อย่างเดียวพอ มันมีทั้งหมดแล้วนะครับ ใส่แค่รสดีอย่างเดียวพอนะครับ มันมีความหอม มีเหมือนมีเครื่องเทศครบแล้วนะครับ เดี๋ยวทำเป็นกับแกล้มนะครับ ทอดกรอบๆนะครับ แต่ว่ามันก็ดู เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ แต่ว่ามันก็ดูมีเนื้ออยู่นะครับเนี่ยครับ มันดูความหนาของมันนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะกินอร่อยกว่าปลากระดี่ปลาสลิดนะครับ ดูความหนา มันหนาเอาเรื่องอยู่นะครับ เนี่ย พอๆกับปลาสลิดนะครับ ผมว่ามันน่าจะตัวใหญ่กว่าปลากระดี่อยู่นะครับ ดูความหนาของเนื้อมัน อ่ะ เดี๋ยวเอาไปทอดกัน ครับ วิธีทอดปลานะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ น้ำมันประมาณนี้นะครับ น้ำมันกะให้ท่วมปลาหน่อยนะครับ แล้วก็เปิดไฟให้แรงนะครับ ตอนแรกนะครับ ให้ควันท่วมเลยนะครับ เนี่ยครับ เริ่มควันนะ น้ำมันร้อนจัดๆจริงๆนะครับ ค่อยเอาปลาลง เวลาเราเอาปลาลงเนี่ย ปลามันจะลอยตัวขึ้นมานะครับ จะทำให้มันไม่ติดกระทะนะครับ เราเปิดไฟให้แรงแล้วก็เบาไฟลงนะครับ ให้เหลือไฟกลางก่อนนะครับ ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนเลยนะครับ แล้วก็เอาปลาลงปลาจะไม่ติดกระทะนะครับ ถ้าเราใช้ไฟอ่อนตอนแรกนะครับ เวลาเอาปลาลงไปเนี่ยปลามันจะไม่ลอยเนี่ยเห็นไหมปลามันจะลอยตัวนะครับ มันจะไม่ติดกระทะนะครับ มันจะลอย แต่ถ้าเราเอาลงไปตอนที่น้ำมันไม่ร้อนนะครับ ปลามันจะไม่ลอยขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่แป้งไม่ได้ใส่อะไรนะครับ เทคนิคการทอดปลาไม่ให้ติดกระทะ โดยไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับ ใช้แค่การควบคุมไฟนะครับ ดูครับปลามันจะลอยตัวขึ้นมานะครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้แป้งนะครับ เนี่ยทอดแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวผมทอดให้ดูทีละตัวก่อนนะครับ เวลาลงก็ลงทีละตัวเรียงตัวกันไปนะครับ มันจะได้ไม่ติดกันนะครับ ดูครับ เราก็ทอดไปให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราอยากให้กรอบก็ทอดกรอบไปเลยนะครับ หรือว่าเราต้องการให้มันเหลืองแล้วก็เนื้อข้างในนิ่มนะครับ ก็เอาตามที่ชอบเลยนะครับ ไอตัวนี้เนื้อมันน้อยหน่อยนะครับ ผมก็จะทอดให้มันกรอบกินได้ทั้งเนื้อนะครับ ไอกินได้ทั้งกระดูกไปเลยนะครับ กินได้ทั้งเนื้อทั้งกระดูกนะครับ ดูครับ มันจะไม่ติดกระทะเลยนะครับ ถ้าเราควบคุมไฟนะครับ ตอนแรกเราต้องเปิดไฟให้แรงครับ ให้ควันท่วมเลยนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะนำปลาลงนะครับ ให้เราเปิดเป็นไฟอ่อนนะครับ หรือว่าไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ แล้วก็ให้รีบเอาปลาลงนะครับ เวลาเราทิ้งปลาลงไปปลาจะลอยตัวขึ้นมา มันจะไม่ติดกระทะนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับนี่ครับดูประมาณนี้นะครับ ผมได้แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดู เดี๋ยวลงตัวใหม่อีกเดี๋ยวคราวนี้ทอดได้หลายตัวนะครับแนะนำให้ไฟใช้ไฟแรงเลยนะครับ ตอนที่เอาปลาลง ครับแล้วก็หรี่ไฟลง อย่าเพิ่งไปทำอะไรกับมันนะครับ คอยดูก่อน หรือว่าเช็คดูว่ามันติดหรือเปล่า อีกวิธีหนึ่งก็คือโยกน้ำมันแบบนี้นะครับร่อนๆดูเนี่ยครับคือปลาเราไม่ติดนะครับ มันจะลอยตัวอยู่ผิว น้ำมันนะครับ มันจะไม่จมลงไปข้างล่างนะครับ เวลาเราสายแบบนี้จะเห็นเลยครับว่ามันไม่ติดนะครับ มันจะสายไปกับน้ำมัน แล้วก็ไฟเนี่ยเปิดไฟกลางไปทางอ่อนนะครับค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันไล่น้ำในตัวปลาออกนะครับ มันก็จะกรอบนะครับ ค่อยๆทอดนะครับ ถ้าเราไปเร่งไฟแรงเลยมันก็จะเป็นกรอบนอกนุ่มในนะครับอันนี้เราอยากให้มันกรอบกินได้ทั้งกระดูกก็ ค่อยๆทอดไปไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆก่อนนะครับ พอ ปลาเราใกล้จะกรอบแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับคนเลยนะครับ คนแล้วก็กลับแบบนี้เลยนะครับปลาตัวเล็กก็กลับได้นะครับ กลับบ่อยๆครับ คนให้โดนน้ำมันทั่วๆนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ เทคนิคที่ผมทอดเนี่ย น้ำมันไม่เยอะนะครับ ถ้าใช้น้ำมันเยอะๆก็ไม่จำเป็นต้องไปคนขนาดนี้นะครับ อันนี้ผมจะคนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราอยากให้มันกรอบทั่วกันนะครับ ก็ กลับแบบนี้เลยนะครับ เราทอดจำนวนเยอะๆก็ ใช้ทัพพีช้อนข้างล่างแล้วก็ ม้วนน้ำมันขึ้นมาใส่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้กรอบแบบ กินได้ทั้งกระดูกนะครับ ก็จะ ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ จริงๆเท่านี้ก็กินได้แล้วนะครับ แล้วก็ผมต้องการให้มันกรอบๆไปเลย ดูก่อน ประมาณนี้ เหลืองกรอบน่าทานมากครับ ครับ แล้วก็พักสะเด็ดน้ำมันไว้พอสมควรแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็ใส่จานนะครับ เดี๋ยวไปลองชิมกันครับ ดูครับ เหลืองกรอบน่าทานมากครับ กรอบเป็นปลาแดดเดียวเลยนะครับ นี่คือปลาสดนะครับ ทอดให้กรอบเป็นปลาแดดเดียวไปเลยนะครับ ไปลองชิมกัน นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะครับ <laughs> ปลาเสือนะครับ ปลาเสือทอดนะครับ ลองดู ยังไม่เคยกินเหมือนกันนะครับ นี่ครับ อื้อหือ อร่อยเลย ดูก้าง ดูครับ ก้างตรงนี้แข็งๆ เลยนะครับ เดี๋ยวจะกินให้ดู เนี่ย กรอบ กินได้ทั้งกระดูกเลยครับ อร่อยมาก กินได้ทั้งหัวนะครับ ดู กินทั้งหัวเลย อื้อหือ อร่อย เนื้อคล้ายๆ ปลา คล้ายๆ ปลานิล เนื้อคล้ายๆ ปลานิลครับ ปลานิล ปลานิลนา เดี๋ยวลองกินเฉพาะเนื้อมันก่อน เนี่ยครับ ให้ดูเนื้อ เนื้อขาวน่าทานมากนะครับ พอเราลองชิมเนื้อตรงที่ไม่กรอบ เนี่ยครับ รสชาติจะเหมือนปลาสลิด ปลากระดี่สด ปลาสลิดสด เหมือนกันเลยครับ รสชาติเหมือนกันกับปลาสลิดสดๆ เอามาทอดนะครับ เนี่ยครับ ไม่ใช่สลิดแดดเดียวนะครับ เหมือนปลาสลิด ปลากระดี่สดๆ นะครับ เอามาทอด เนื้ออร่อยครับ กรอบๆ กินได้ทั้งก้างเลย แล้วดู อร่อยมากครับ ปลาเสือพ่นน้ำนะครับ กินได้ครับ ถ้าใครได้มาเยอะๆ ก็ลองเอามาทำกินดู ถ้ามันตายนะครับ แต่จริงๆ ไม่แนะนำให้เอามากินนะครับ มันเป็นปลาที่สมควรเอาไว้ดูเล่นมากกว่านะครับ แต่มันกินได้นะครับ ถ้ามันตาย เราเอามาแล้วมันตายก็เอามาทำเมนูกินได้ครับ อร่อยด้วยนะครับ อย่างปลาคาร์ฟผมก็เลยเคยลองเอามาทอดกินแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้เรื่องครับ ปลาคาร์ฟอย่าไปกินนะครับ ถ้าตายก็คือเอาไปฝังทิ้งนะครับ แต่อันเนี้ยปลาเสือพ่นน้ำเนี่ยอร่อย กินได้เลยครับ อร่อยมากครับ